สวัสดีค่ะ วันนี้แยมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งสำหรับคุณผู้ชายนะคะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ SevenSede นั่นเองนะคะ แน่นอนค่ะ เขาช่วยในด้านสมรรถภาพ ส่วนด้านสุขภาพเขาก็ช่วยได้ไม่แพ้กันเลยนะคะ เช่นโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ต่อมลูกหมากโต หรือว่าคนที่เสี่ยงเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากค่ะ เบาหวานจะช่วยได้ยังไง ในนี้นะคะจะมีโสม ตังกุย ถั่งเช่าค่ะ ที่จะไปช่วยการทำงานของตับอะค่ะ ให้ทำงานเป็นปกติมากขึ้น จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ลดลงมาอยู่ในเกณฑ์ปกติได้ค่ะ มี L-arginine ช่วยไปขยายหลอดเลือดที่ตีบตันอยู่นะคะ ให้เลือดไหลผ่านได้ดีขึ้นค่ะ ความดันในเลือดก็จะลดลงมาเป็นปกติค่ะ มีสารสกัดจากหอยนางรมแล้วก็ผักโขม ช่วยในการทำงานของต่อมลูกหมากนะคะ ไม่ให้บีบตัวมากเกินไปค่ะ หลายคนถามว่าในนี้นะคะ จะทำลายตับทำลายไตไหมก็คือว่าตัวนี้ค่ะไม่ทำร้ายตับไตอะไรสักอย่างเลยนะคะ เขาจะไปบำรุงค่ะ บำรุงทั้ง7ระบบของร่างกายก็คือว่าบำรุงตับไตหัวใจม้ามปอดหลอดเลือดแล้วก็ฮอร์โมนค่ะ ตัวนี้นะคะความปลอดภัยค่อนข้างสูงมากค่ะ เพราะว่าคนที่ป่วยเป็นเบาหวานความดันไทรอยด์ทานได้ค่ะ มีอย.รับรองค่ะ สำหรับท่านที่ทานเพื่อสมรรถภาพอย่างเดียวนะคะ ก็ความรู้สึกก็คือว่าตื่นมาจะไม่ปวดหัวจะไม่เพลีย จะกระฉับกระเฉงกระปี้กระเป๋าสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่เหมือนกับไวอาก้านะคะ ผู้หญิงทานได้ไหม ผู้หญิงก็ทานได้นะคะ ทานบำรุงเลือดอะค่ะ ถ้ามีสุขภาพที่ดีแล้วสมรรถภาพตามมาแน่นอนค่ะ จะทำให้คุณกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งค่ะ สำหรับท่านที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อกับแยมได้เลยนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ รีบๆมาลองกันนะคะ สวัสดีค่ะ